สั่งลงโทษวอลเลย์บอลเวียดนามตัดชื่อดิงทิจายางหลังโพสต์ระบายความในใจทำไมเวียดนามถึงแพ้ไทยมาตลอดทางสมาคมวอลเลย์บอลประเทศเวียดนามออกแถลงตัดชื่อดิงทิจายางนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามเนื่องจากเจ้าตัวได้ระบายความในใจว่าเหตุใดลูกยางเวียดนามจึงแพ้สาวไทยมาโดยตลอดโดยทางดิงทิจายางได้ออกมาเปิดเผยว่าอยากให้ผู้เกี่ยวข้องหรือแฟนๆช่วยให้กำลังใจนักกีฬาบ้างไม่ใช่คอยแต่วิพากษ์วิจารณ์เพียงอย่างเดียวบั่นทอนกำลังใจกันตลอดเวลาย้อนไปในอดีตกว่าที่ไทยจะประสบความสำเร็จอย่างในตอนนี้พวกเขาผ่านการลงทุนเฟ้นหานักกีฬาจริงจังพวกเขาสร้างระบบกันมาตั้งแต่เยาวชนไล่ตั้งแต่ระดับโรงเรียนมหาวิทยาลัยและสโมสรอาชีพหลายครั้งที่กองเชียร์เวียดนามคิดไปเองว่าพวกเราเก่งพอที่จะเอาชนะไทยได้สุดท้ายไม่เป็นดังใจหวังก็มาตำหนิวิจารณ์นักกีฬาเสียหายหายซึ่งมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดมีน้อยคนที่จะตระหนักว่าไทยเคยเป็นแชมป์ทวีปเอเชีย3ครั้งและยังเคยได้อันดับ8ของโลกมาแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับเวียดนามยุคนี้แล้วใช่เรามีนักกีฬาที่มีศักยภาพแต่เราขาดการสนับสนุนเพื่อเพิ่มศักยภาพพวกเราไปให้ไกลกว่าจุดนี้เราไม่ได้แพ้ทีมไทยแค่ในสนามแต่เราแพ้ทีมไทยทุกอย่างโดยเฉพาะมิตรภาพที่ควรมีให้กันระหว่างกองเชียร์กับนักกีฬาเราแพ้พวกเขาตั้งแต่ยังไม่ได้ลงแข่งเลยส่งผลให้ทางผู้ใหญ่ของสมาคมออกมาตัดชื่อเธอในทันทีเพื่อเป็นการลงโทษอย่างไรก็ตามกลายเป็นว่าเหล่าแฟนลูกยางบางส่วนก็ได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์สมาคมอย่างหนักหน่วงพร้อมกล่าวว่าพอพูดความจริงทำเป็นยอมรับไม่ได้
อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ